สวัสดีค่ะยายดวงเมียฝรั่งไทยบ้านเนาะวันนี้ยายก็มานั่งคุยกันบ้าง <laughs> เนาะคิดถึง <laughs> ไม่ได้นั่งคุยกันเลย เปิดคลิปก็เปิดในรถ จบคลิปก็จบในรถวันนี้มีโอกาสได้มานั่งเนาะคุยกันบ้างเนาะยายก็วันนี้ ได้หยุดไหม ได้หยุดเพราะว่า ร้านอาหารที่ยายทำเขาเปิดหกวันเนาะ แต่ยายไปทำห้าวัน เพราะว่าลุงบอกว่าขอร้องให้ทำแค่ห้าวันพอ <laughs> หกวันเยอะไป แต่ใจใจยายยายอยากทำสักหกวันอะไรแต่ลุงก็เออขอร้องอะไรเงี้ย เนาะยายก็เออ <laughs> ก็ได้ไปทำห้าวัน เนาะเขาก็จะหยุดวันจันทร์แล้วก็ลุงก็ไม่ได้ไปทำความสะอาดกระจกเนาะวันนี้ เพราะว่าฝนตกตั้งแต่เมื่อคืนก็เลยเออไม่ได้ไปเช้านี้ ได้ยายได้หยุดไหม ไม่ได้หยุด <laughs> ก็ต้องทำงานบ้านเนาะซักเสื้อซักผ้าทำนู่นทำนี่ตามนี่แหละผู้หญิงเนาะ เราก็ต้องทำงานบ้านนอกบ้านไม่ได้ไปทำเราก็ต้องทำงานในบ้านเราเนาะ นี่แหละประมาณนี้แหละยาย วันนี้ก็คืออาหารเย็น <laughs> เนาะยาย ซื้อไอ้แผ่นเกี๊ยวมามาห่อ ว่าจะต้มซุปเนาะลุงชอบกิน ยายก็ห่อตามเรื่องตามราว <laughs> เนาะ ก็ซื้อกระดูกหมูมาต้มมาเช้าไปเอ่อไปห้างไปซูเปอร์ ไปซื้อกระดูกหมูซื้อผักซื้ออะไรมา เนาะก็ไม่ได้ทำกับข้าวให้ได้กินหลายวันแล้วไง เพราะว่าลุงก็ไม่ค่อย ได้กินข้าว กินข้าวไหมเราก็กินยายก็ทำนิดๆหน่อยๆเนาะวันนี้แกบอกว่าเออฉันอยากกินอะไรซุปร้อนๆอะไรยายก็เออ กิน เนาะต้มที่แกบอกเป็นแผ่นเหลืองๆที่เธอเคยทำอ่ะฉันชอบกินยายก็โอ้ วันนี้ก็เลยไปซื้อมาแล้วก็มา ลุงตอนนี้นั่งสมาธิอยู่ เขาก็จะนั่งสมาธิของเขาอะ เนาะประมาณครึ่งชั่วโมงอะเราก็จะนั่งของเรา นั่งเช้านั่งเย็นเขาก็ ไม่รู้เนาะว่า แต่ยายเคยเห็นนะแกนั่งอย่างเงี้ย คือนั่ง ถ้าบ้านเราก็เรียกเป็นสมาธิเนาะอันนี้เป็นของคนเขานับถือคิดอะไรของเขาไม่รู้มันเหมือนเป็นอะไรเขาสักอย่าง เนาะยายก็ชินละ <laughs> ก็นั่งทีประมาณครึ่งชั่วโมง เนาะแกก็จะนั่งอยู่ในห้องนั่งสมาธิของแก เนาะยายก็มานั่งทำคนเดียว ที่แรกเราว่าเราจะออกมาช่วยตอนนี้เรามองนาฬิกาแล้วว่าเออเดี๋ยวฉันต้องไปนั่งสมาธิแล้วอะไรเงี้ย เนาะยายก็บอกไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันทำเอง แกก็เออโอเค แกก็เข้าไปนั่งสมาธิของแก เนาะวันหยุด ให้เราได้พักผ่อน <laughs> เนาะให้เราได้พักผ่อนที่ยายก็สงสารเหมือนกันนะบางทีทำงานแบบ อืม ที่เราก็ถามว่า เอออาทิตย์นี้จะไปให้ไปทำไปทำงานไหมเราก็จะถามยายก่อนนะให้ยายเป็นคนตัดสินใจ <laughs> ถ้ายายไปทำแกก็จะไปทำถ้ายายไม่ทำก็คือแกก็ เหมือนเราได้หยุดละยายก็สงสาร เนาะสงสารเรายายก็บอกเออไม่เป็นไรว่าอย่างนี้บางที นั่น ที่วันจันทร์นี้ก็ได้หยุดเนาะยายก็พูดวกไปวนมาเนาะก็ได้หยุดให้เราได้หยุดพักผ่อนมั่ง เนาะ นี่แหละ หยุดมายายก็ต้องมาเนาะทำโน่นทำนี่ให้ครอบครัวกินมั่ง เนาะ เป็นไงกันมั่งเนาะเมืองไทย <laughs> เนาะ อากาศที่ยายอยู่อยู่รัฐวิกตอเรียอยู่เมลเบิร์นเนาะ ก็ สองวันสามวันร้อนมาวันนี้ฝนตก นี่แหละอากาศของเมลเบิร์น <laughs> รัฐที่ยายอยู่ลุงบอกจะเป็นอย่างเงี้ย ไม่แน่พรุ่งนี้ก็อาจจะร้อน <laughs> ก็จะสลับกันไปช่วงเนี้ยเนาะ ใกล้จะปีใหม่แล้วด้วยอะไรอีกเนาะเดือนกว่าๆก็จะปีใหม่อีกแล้วอืม เนาะยายก็ นี่แหละโควิดหมดไหมตอนนี้ก็ เขาก็ให้ใส่ยังให้ใส่แมสอยู่นะคือเราไปไหนมาไหนเราก็ยังใส่อยู่แบบเป็นเขตชุมชนอะไรเงี้ยอย่างไปห้างไปอะไรก็คือยังใส่ถ้าเกิดเราเดินแบบถนนหรือว่า ไป ทำงานคือถ้าอยู่กันสองคนก็ไม่ต้องใส่ก็ได้อะไรเงี้ยแต่ยายว่ายายจะใส่คือแบบเราต้องป้องกันตัวเองไงเพราะว่าเราก็ไม่รู้เนาะ ยายก็ไม่อยากเจออะไร เพราะว่าฟัง ไม่อยากให้มันเกิดอะไรขึ้นแล้วอะไรเงี้ยเนาะเราก็ป้องกันตัวเองแต่ ยายก็บอกลุงเพราะว่าเนาะเราก็อายุเยอะแล้วให้ใส่แมสดีกว่าอะไรเงี้ยถึงจะแบบเขา เหมือนแบบ ให้คลายแบบใส่ใส่ในที่สาธารณะ อะไรเงี้ยยายบอกถ้าจะคือถ้าไม่นั่นก็คือให้ใส่ดีกว่าอะไรเงี้ยลุงเขาก็โอเคเชื่อยายอะไรเงี้ย เนาะอายุแกเยอะแล้วภูมิ ภูมิคุ้มกันในร่างกายคนเราแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันเนาะยายก็ระวังตัวเองบางทีไปฮะลาไปห้างไปอะไรเงี้ย เนาะยายไปวันนี้ไปวันจันทร์เพราะว่าอะไรเพราะว่าคนจะไม่เยอะ ถ้าเสาร์อาทิตย์คนจะเยอะมาก ยายจะไม่เข้าไปเลย คือวันเนี้ยคือแบบไปเดินห้างแบบไปซื้อไปซุปเปอร์เนาะคนก็ไม่เยอะไงเพราะว่ายายไปแต่เช้า ไปตอน เก้าโมงกว่าแล้วคนก็ยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ถ้าไปยายจะพยายามไปตอนเช้าไม่เกินแปดเก้าโมงไปคนยังไม่ค่อยเยอะถ้าสายๆมาคนจะเยอะเนาะถ้ายิ่งเสาร์อาทิตย์ยิ่งไม่ต้องเข้าไปเลย คนเยอะมากยายจะไม่เข้าไปเลยเสาร์อาทิตย์ยายจะไปวันธรรมดาไปซื้อของซื้ออะไรอย่างเงี้ยเนาะ นี่แหละ <laughs> ยาย คือเราต้องป้องกันดูแลตัวเองให้ดีๆเนาะเพราะว่าตอนนี้หลายประเทศก็กลับมาล็อกดาวน์อีกรอบนึงอะยายก็เนาะ ดูแบบเออสง คือแบบเออก็ก็ห่วงเนาะเป็นห่วงเรายังเรายัง เนาะกักตัวแบบโอ้โหนานขนาดนั้นเนาะใจเขาใจเรา เนาะ ก็ให้ทุกคน <laughs> ดูแลสุขภาพตัวเองเนาะอย่าเครียดอย่าอะไรยายก็ผ่านตรงนั้นมาแล้ว ผ่านการเครียด <laughs> เนาะมันเป็นอะไรที่เครียดมากเลยนะกับการที่แบบเนาะเราไม่ได้ออกไปไหนมาไหนตอนนี้เออเราได้ออกไปไหนเหมือนแบบเราอิสระแล้วเนี่ยเราไปไหนมาไหนรู้สึกว่าเออมันแบบ เนาะหลายๆที่ที่ยายไป อย่างยายไปทะเลไปเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าเขาปลดปล่อยแล้วอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เนาะยายก็พับเพลินเลย <laughs> เนาะเดี๋ยวก็ใกล้จะปีใหม่แล้วเดือนกว่าๆปีใหม่แล้วโอ้ยคิดถึงเมืองไทย <laughs> คงไม่ได้กลับ <laughs> ปีหน้ายังไม่รู้เนาะว่าจะได้กลับหรือไม่ได้กลับ เนาะลุงก็ถามลุงวันนี้ก็คุยกับลุงอยู่ว่าเออเนี่ยถ้าเข้านั่นแล้วเธอจะกลับไหมยายว่าเออดูก่อนปีหน้า เราก็บอกว่าเออ ปีหน้าให้มันดีๆก็เนาะอาจจะได้กลับไปเที่ยวกันอะไรอย่างเงี้ย เราบอกเราชอบเมืองไทย <laughs> ชอบเมืองไทยช่วงปีใหม่เพราะว่าที่นี่ ช่วงปีใหม่คือเงียบเนาะเงียบมากไม่เหมือนเมืองไทยเมืองไทยคึกคืนนะยายยอมรับนะว่าเมืองไทยคึกคืนปีใหม่ที่นี่เงียบมากทั้งๆที่เป็นประเทศเป็นแบบ เนาะเงียบไม่เหมือนเมืองไทยเมืองไทยแบบเออคึกคืนอะลุงชอบชอบคริสต์มาส เนาะที่เมืองไทย <laughs> แกล้งถามอยู่ <laughs> ปีหน้า เราจะกลับช่วงปีใหม่กันไหมอะไรเงี้ยถ้าเกิดว่าเนาะอะไรอะไรมันเรียบร้อยแล้วอะไรเงี้ยยายก็บอกโอเคปีหน้าก็อาจจะกลับเนาะ ช่วงปิดเทอมที่ลูกชายเรียนปิดเทอมใหญ่ด้วยอะไรเงี้ยก็หยุดนานอะไรเงี้ยก็รอดูก่อน <laughs> ยังพูดอะไรไม่ได้เนาะ พูดอะไรไม่ได้เลยคือให้คำตอบอะไรไม่ได้เลยใจอยากกลับนะอยากกลับไปเที่ยวเนาะคิดถึงเมืองไทย อยากกลับไปเที่ยว เนาะ ขอยาย ขอเวลายายทำงานเก็บตังค์ก่อนเนาะเนาะ ยายกำลังทำงานคือกำแบบเออ ทำงานกำลังเออมี งานเยอะๆเนาะให้ยายได้เก็บตังค์ปีหน้าได้กลับไปเที่ยวเมืองไทยเนาะคิดถึงเมืองไทย <laughs> คิดถึงหลายๆอย่าง เนาะ นี่แหละชีวิตผู้หญิงเนาะที่อยู่ต่างต่างแดนเนาะแต่ละคนก็แตกต่างกันไป นี่แหละเราต้องดิ้นรน <laughs> เนาะ ถามว่าทำงานหนักไหมอยู่นี่ ยายว่ามันก็ไม่หนักอะไรนะ แต่เรา ต้องรู้จักบริหารเวลาเนาะเราทำงานทำอะไรเงี้ย เนาะอย่างยายไปทำกับลุงเงี้ย ก็จะออกจากบ้านก็ประมาณ เก้าโมงเพราะว่างานลุงเขาเป็นงานที่แบบเขาเรียกอะไรมัน ไม่ได้ทำตลอดไงเพราะว่าลุงเขาก็เกษียณแล้วอะไรเงี้ย เราก็ได้ทำวันนึงสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงอะไรเงี้ยคือถึงเวลาก็คือ จบแค่ตรงนั้นคือจะไม่ทำเยอะกว่านี้เนาะ แต่ที่นี่เขาก็ดีนะเขาก็ให้โอกาสคนที่มีอายุทำงานทำอะไรอย่างเงี้ยเนาะเราถือว่าทำไหวก็คือให้ทำอะไรอย่างเงี้ย เนาะลูกค้าลุงเขาก็น่ารัก ไปทำ say hello กัน <laughs> ยายก็บางที ไปเจอ รีบทำรีบทำเงี้ยบ่ายๆก็รีบกลับมาบ้านหากินข้าวกินอะไรเงี้ยเนาะ สามโมงครึ่งลุงก็ไปส่งที่ร้านอาหาร สามทุ่มสามทุ่มครึ่งลุงก็ไปรับเนาะ นี่แหละ แต่ยายก็ดีใจนะมาอยู่นี่แล้วแบบเราเราได้ทำงานเลย เนาะไม่ต้องแบบ เสียเวลาไปเนาะ ไปทำร้านอาหารก็ดีนะ เรา เนาะยายก็ไม่เคยทำแต่กับข้าวเนาะไปทำร้านอาหารก็ได้เจอประสบการณ์ใหม่ๆได้ทำกับข้าว ยายก็ได้ทำเขาเรียกว่าเป็นพวกผัดเนาะก็ผัดกะเพราผัดอะไรอย่างเงี้ยผัด ไทยผัดกะเพราอะไรเนี่ยเราก็ทำ ถ้าเราทำเป็นแล้วเรามีประสบการณ์แล้วเรา มีงานที่อื่นเราก็ไปทำได้เนาะ เราก็ต้องหาประสบการณ์ก่อน เนาะ นี่แหละ <laughs> ยายก็ชอบนะ บางทีผัดไม่ทันเลย <laughs> ลูกค้าจะเยอะช่วงวันวันศุกร์วันเสาร์สองวันลูกค้าจะเยอะ วันธรรมดาก็จะ เงียบไหมก็ไม่เงียบนะ ก็มีเรื่อยๆ ส่วนมากเขาจะสั่งใส่กล่องกลับบ้านนะเนาะ ส่วนถ้าเป็นวันศุกร์วันเสาร์วันศุกร์กับวันเสาร์เขาก็จะมานั่งกินที่ร้านอะไรเงี้ย เขาก็จะมากินที่ร้านกัน ถ้าวันธรรมดาก็เนาะ ใส่กล่องกลับบ้านอะไรเงี้ย เราต้องรีบผัดรีบอะไรเงี้ย เนาะยายก็รีบเลยทำนู่นทำนี่ผัดนู่นผัดนี่ นี่แหละประสบของการ ประสบของการ <laughs> ประสบการณ์ เนาะ การใช้ชีวิตทำงานหลายๆอย่าง เนาะ ยายก็คุยเพลินเลยวันนี้ เนาะยายก็เนี่ยได้เยอะแล้วเดี๋ยวยายจะนั่นให้ดูนะว่ายายได้เยอะขนาดไหนน่าจะพอแล้วแหละ <laughs> นี่แหละก็ประมาณนี้แหละยายว่าน่าจะพอแล้ว เยอะอยู่เหมือนกันนะ <laughs> เนาะพับพับเยอะเหมือนกันหมูจะหมดแล้วว่าไง เนาะก็จะประมาณนี้แหละยาย เนาะเดี๋ยวยายทำเสร็จแล้วเดี๋ยวยายจะ ไปจัดการเนาะยายก็จบคลิปนี้พาพูดพาคุยเนาะจีปาถะ <laughs> เนาะยายก็จบคลิปนี้เรียบๆง่ายๆกับยายดวงเมียฝรั่งไทยบ้านเนาะยายก็ฝากกดไลค์กดติดแชร์กดติดตามให้ยายเนาะไว้เจอกัน คลิปหน้าเนาะบ๊ายบายคิดถึงทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ